เฮ็ดพี่จังอันนั้นน่ะ หึ
สวัสดีพี่น้อง ยำหมากหุ่งตอนดึกพี่น้อง หลังจากมาแต่เยืองแมงขนูน ยำใส่กัน
สิเฮ็ดหยังกินอ่ะ
ตำเส้นร่อน ใส่ตีนไก่
บ่แม่นก้อยบ่
บ่ ใส่หมากหุ่ง เสียดายแต่บ่มีหอยเชอรี่
นางเอกสิตำหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำกินนั่นตอนดึกพี่น้อง คือว่าปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้นะ
ยัง
ยังบ่ทันปรุงบ่
ปรุงแล้วหน่อยหนึ่ง ปลาแดกบ่พอ
ตำหมากพริกพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แมงไหม้บ่
ตำเส้นร่อน ใส่ตีนไก่ ใส่หมากหุ่งนำพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ
อยู่ตอนดึก
ตอนดึกๆ พี่น้อง ตอนดึกๆ ตอนนี้กำลังยำ กำลังจะตำ
เสียดายแต่บ่มีผักอยู่
ใบมะขามมันยังเต็มหัวอยู่บ่ <laughs> ไม่ต้องเอาออกดอก
พอแล้วจ้ะ
พอก็พอ
เย็นบ่อิ่ม กำลังกินผัดมัน
กำลังซอยพี่น้อง กินผัดสิแซ่บ ผัดสิเบิดก่อนแน่เนาะ ยำใส่หลายๆ โลดแค่นี้นะ จั่งบ่เบิด ยังอิ่มหนำสำราญ หุ่งเหิมพี่น้องเอ้ย
อยากตอนดึกก็จัดตอนดึก
ใส่ปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกหอมๆ ปลาแดกปรุงบ่นี่นะ บ่โฆษณาก็ซ่าง บ่ได้จ้างเฮา โอ้ อย่าเบิ่ง เอาไว้ เอาไว้ เฮาบ่ได้โฆษณาให้เฮา อย่าเบิ่ง
มันพริกหน่อยพอเนาะ
เขาบ่ได้จ้างโฆษณาดอก หน่อยมันก็เผ็ดเด้นะสำนั้นน่ะ แดงจึงเครื่องยังว่าหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาลงเอาลงเอาเครื่องลง
บ่พอเอาลงให้ได้เป็นเท่าใดบ่วง
สิรสนะ โอ้ยส่วนน่ะ บ่วงของบ่วงกาแฟพี่น้องเอ้ย บ่วงซ้อนเหล็กเฮาบ่ว่าดอกอันนี้บ่วงกาแฟ บ่วงกะแลม ใส่ผักนาวอีกเลย
เกลือจาง
ใส่มันสิสมนะเนาะ
น้ำตาลนิดนิด เดือดพี่น้องเดือด
มี FC คอมเมนต์มาว่างามสีเล็บ อะไรนะทาเองบ่เนี่ยนะ
สร้างเล็บก็ต้องสวยเลือแล้วว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่สวยนะ ทาเองพี่น้องเอ้ย สร้างทาเล็บเพิ่นว่า
บ่ได้เต็มดอกตัวนี้พี่น้อง เอาสร้างทำเล็บปัจจุบันนี้
เซงนะบ่แม่นสร้างนะ บ่ได้เฮียนนะพี่น้องเอ้ย ทาห่ำโลดว่าซั่น
ห่ำแนวใดกินเงินมาเท่าใดละแล้วยังสิห่ำ
ร้านกีบ เซนก็ว่าเซนฮอดเซนยังว่าบุญล่ะ
ย่วงมาหุงก่อน
เฮ็ดเองได้พี่น้อง บ่ได้ไปเฮียนไปฮ้านมาได้พี่น้องเอ้ย ทาเอง เฮียนเองทาเอง
ถ้าใครอยากทาคอมเมนต์มาพี่น้องหน่อยเองที่ไปทาให้
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิไปทาให้ คัน FC น่ะทาฟรีแล้วว่ะ
ฟรี
คัน FC น่ะทาฟรีพี่น้องเอ้ย
ทาฟรีแถมใบ20เออใบ20
อื้อหือ ตำยามดึกๆพี่น้องเอ้ย ตำตอนดึกๆดึกๆ
สิเอาดึกหรือสิเอาดึก
แก้ง่วงนอนบ่นี่นะ
<laughs>
<laughs> กินแล้วน่ะเตรียมจองห้องน้ำไว้โลด
บ่เผ็ดโอ้ยบ่คักเลย
โอ้ยกระโปดซัน
คือขาวแท้ ในกล่องคือขาวแท้
เส้นมันขาวเฮ้ย พอแล้วบ่จัก
แม่นั่นน่ะ ซื้อแครอทนะ หม้อยำใส่น้ำ
เป็นแนวใด หึ เป็นแนวเลย
ขออนุญาตเอามือพี่น้อง
กินอยู่ในบ่ ใส่กับไข่ติ
คือสิแซ่บบ่
อะไร
บ่ฮู้รสชาติพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ
ถ้ากินอย่างเดียวพี่น้อง
แซ่บหลาย
มา มาพี่น้องมา กำลังพี่น้อง กำลังสิรับประทานตำตีนไก่ ใส่วุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เผ็ดๆ แซ่บๆ พี่น้อง มา มา มา
เอาน้ำให้น้องนี่ น้ำกอก
มา มาพี่น้องมา กำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
มากินกันเด้อพี่น้อง รอบดึก
กำลังกินกัน
ใส่ยังไง
น้ำให้น้องอันหนึ่ง
คีบมันแฮะ ตัวกูมีนิ้วนี่
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตีนพี่น้อง
ตีน
มิตรลี
ไปมือนางเนาะ
อันนั้นยังว่า โอ๊ย พอดีงานเรา
ทำนี่ เอานี่ นี่ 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 เอา
พี่ห้ามเบิ่งโทรศัพท์พี่บัดนี้
เจ้า ละเนี่ยเพชรอยู่บ่เอ้ย
จูบอีก เอามาให้โทรศัพท์ให้เบิ่ง
กินนะพร
โทรศัพท์มาให้เบิ่ง
ป้าเขาเอานะพร
เอาไว้มือดี
เอามา
อ้วนพอเนี่ยกินได้เนาะ
นี่มาห้ามสดนี่
เจ้ากินตีนมัน
อร่อยนะพรเอ้ย ตักคุยแล้ว
ดึกดื่นยังบ่นอนเนาะ ยังลุกมาสวดอยู่
นี่ ว้าว
เขาจะลูกหายแบบ
กินบ่ได้ห้ามกินบ่ได้
เพิ่น เผ็ด ถากินตำตีนไก่
นี่ห้ามสดตึง
ยังบ่นอน
เอาโทรศัพท์มาเลยมา เฮ้ย โทรศัพท์ฮะ
มันสิเป็นบ้าบ่แม่นกิน
โทรศัพท์เบิ่งลูก ไอ้เบิ่ง ลูกให้เบิ่งลูก
มันเรียกการ์ตูนแท้นี่ การ์ตูนแท้นี่
ฮะ นั่น
อ่ะ
เป็ดนี่บ่
เห็นบ่ ใส่ ใส่เยอะเด้ นี่
เนี่ย
จับไหมหมอ อย่าไปกดตัวที่
เผ็ดเว้ย
เนี่ยคือว่าบ่เผ็ด
เผ็ดมาตลาดแล้ว
ให้เราก็ไม่
ของทุกบ่มีคือเผ็ดเนาะ
เผ็ดเนาะ
ของบรรณาจารย์คือบ่เผ็ดว่ะ
ซื่อๆอยู่เนาะ
บ่ได้พริกโครงกัน
เอาอันนี้กันไล่ซื้อของเก่าเลาะ
เราซื้อในแนวมัน
บ่เขาแม่แม่ก็ซื้อกันได้
คือเผ็ดจ้ะ
ใช่ไหม เป็นคนปลูกบ่ หาของใครก็มีหาหมากเนาะยาวๆเลย
เผ็ดได้ของทุกบ่มี ถ้าผักกับบ่มี ผักอยู่กับบ่มี
ผักบกมันก็บ่เป็น ผักกล่องกินเป็น ปั้นเขามาก่อนนี่กัน
บ่มีผักแก้มพี่น้อง ตำแล้วโดดโลด
พอดีบ่นอนกิน
เอาเอา
ช่วงนอน
ยัง
เนี่ย
ยัง
นะบ่วง
แต่คนที่แกะได้
บ่คักเขาเอามือตัวเอง
ป้าน่ะย่านบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย
ถ้าเธอของเผ็ดเลยถือว่าได้เติบเด้อ
หมากพริกบ้านอาจารย์อะใส่จนไม่แต่หมากพริกก็ยังบ่เผ็ด
ตอนตำหอยนะ
เอาไปพัน ยุบไหม
ตอนเบิกให้น้องเกาะ
เผ็ด
ไปเบิ่งให้นะ เบิ่งให้นะ
มันคือค่ะใช่
ร้านคนเดียวเนี่ยก็ดื้อไปแต่ไหน
นี่ฮะ พี่ไฟนี่ฮะ พี่เบิ่งให้การ์ตูนนี่ฮะ เบิ่งการ์ตูน
ใช้การ์ตูนติดหมดเลย นี่นี่น้ำ มันตีลังกาน่ะ
ง่ายง่ายง่าย
มันสิจกมวยมาเลยน่ะ
นั่งดู
มีใหญ่นะยังบ่กินและเด็กปัน
โอ้ย มันสิตก เบิ่งโลด เบิ่งผู้เดียวนั่นแหละ
ใครอยากเบิ่งนั่นน่ะ
โอ้ย บ่ไหวเนาะ เผ็ด
เอาโทรศัพท์ล่อไว้พี่น้องเอ้ย ตัวป่วนตัวป่วน
ฉันก็บ่ได้กิน
แล้วผู้หญิงนั่งบ่ถือจอกว่านี่
ที่เขาเลยก็ โอ้โห
ใส่เบอร์ร้ายกับเพชร
นี่นี่
เอ้ย มันย่านบ่เผ็ดบ่
มันเต้นเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูมันเต้นน่ะ
หมาน้อยเป็นนี่เนาะ
เบิ่งมันเต้นดู
เป็นบ่หำ มันฉกมวยบ่หำเลย
โอเคพี่น้อง อันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ตีนไก่ไปเสีย เฮ้ย โทษครับ กูให้หมดจะพูดไป
จังได๋ก็ซอยเป็นกำลังแฮงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อน คนละไม้คนละมือพี่น้อง ส่ำนี้แหละ
เบิ่ง